สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีครับวันนี้อยู่กับข่อยคือเก่าโอลี่ Channel คือเก่าหรือว่าบ่าวโอลี่ Channel นั่นเองพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ข่อยก็ได้มาเถียงน้ำที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่า ได้ยินข่าวว่างัวสิคลอดลูกพี่น้องเอ๋ยกำลังจะได้สมาชิกงัวเพิ่มและก็กำลังจะได้เมื่อยเพิ่มเพราะว่างัวจะได้ลูกแล้วตัวใดจะได้ลูกก็คือตัวแว่นั่นเองพี่น้องเดี๋ยวข่อยจะพาไปเบิ่งตัวแว่
มันสิซนเฮาแล้วเขาไก่บ่ได้นะฮะ
แต่ว่าตัวแว่นี่มันสิแห่แน่น้อยหนึ่งแล้วมันก็สิชน
ตัวนี้ก็ท้องคือกันนี่นี่นี่
นี่ตัวนี้ก็ท้องนี่ไป
แต่บ่ทันออก ตอนนี้น้ำปลามันแตกแล้วพี่น้องเอ้ยล่อให้แต่ลูกมันออกนี่แต่เขาไก่บ่ได้ย่านมันเตะ มันหวงแฮะหาหาให้บ่มันสิซนน่ะนี่นี่งัวตัวนี้แหละพี่น้องมันสิได้ดูฮะ
ตัวแดงๆนี่วะ
เออมันเที่ยวลุกเที่ยวนั่งอยู่มันเจ็บท้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งตอนมันปูออกมารอเบิ่งมันอยู่เนี่ยให้ค่อยแหวนท้องไหมเวลาถ่าย
ใช่แวบท้องลงคนว่าเพิ่นว่าท้องแวบลงดูโอเค
ถ้ามันซ้ำนี่ใครตีเราท้องเขาเนาะเดี๋ยวค่อยจะตึงเถอะค่อยจะหยุดแวม
ละ
อ้าวมันสีส้นละมันสีส้นพี่น้องมันสีส้นมันหวงมันเจ็บท้องมัน
ออกนะให้ไปเป็นได้กันดิ
มันสีส้นคุณหมูเลย
แห้งเดือดกว่าเก้าไปหนีนะเฮ้ยมันจิแล่นมาขาดปุดมา
ไอ้เวียงเอาบอกกล้าไปเลี้ยงงัวละเด้อ
มันปัวออกเลยแล้วก็ย่ำเอา
เป็นไดกี้กี้นี่เป็นไดคุณหมู
ไม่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 ตกใจเลยกีนี้ไม่ตกใจเลย
มันกี่ชนบ่
เออมันนั่นมันจะชนละเท้าขยับไปเอง
โอ้
ลองไปเข้าไปบ้างกว่าแบบความรู้สึกของท่านผู้ชมนะลองเอากล้องเข้าไปใกล้ๆ
เดี๋ยว เฮ้อ มันย่านมันชนตุยอีหลีได้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะรอถ้ามันได้ลูกก่อนแล้วค่อยมาเบิ่งแต่ตอนนี้มันยังบ่ได้มันยังเจ็บท้องอยู่ชื่อตอนนี้มันออกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเราจะได้รับสมาชิกใหม่แล้วก็ได้รับความเมื่อยเพิ่มใช่ไหม
ใช่เขาได้รับความเมื่อยเพิ่มแล้วก็ยานมันชนพร้อม
เออมันชนบ่ไปไปดู
เขาจะอยู่เทียงฝนตกดิน
ก็สิให้เบิ่ง
มันกำลังสิออกอีเด้อพี่น้องเด้อันเด้ขาวๆอยู่กูรู้อยู่เมื่อมันสิหายเฮาบ่จัก
เขาก็ไปทางใดมันสิบ่ชนติ
เอาเฮาก็มาที่หลังมันสิพี่แน่ๆอุ้ยมันเบ่งอยู่มันต้องทายตอนมันเบ่ง
ฮะ
ทายตอนมันเบ่ง
อย่าไปใกล้มันหลายมันเชิงเจ้ามันชนจะได้
บ่ถึงดอก
เอากำลังปลุอยู่ในกดมันหา
มันจิ
มันบ่ฮอด
มันแล่นมาแล้วแล่นโป๊ะได้โป้งเอ้ย
โอ้ข่อยแห้งแลนไว้
เหลียวมาทางเฮาได้น่ะมันสิชนเฮาได้น่ะย่านบ่
ขาแล่นแล้วว่ะ
อย่าไปใกล้มันปานนั้นเฮ้ย
งัวเพิ่ม
ออกเฮ้ยมันขาดได้ไปไปมาพี่พอแล้วอย่าเบิ่งมันหูเช็คจะได้
งัวมันสิโทษ
มาพี่มาพี่สีแดงช่ำคันจ้องกะหูเช็คจะได้ปะ
งัวมันสิโหลดใส่หนึ่งพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งลูกมันก่อนเด้เห็นแต่พวกขาวๆมันออกมาปรุอยู่ในกดมัน เออเอองัวกำลังเบ่งอยู่เอาถือถ่ายถือ
นี่พี่น้องมันออกแล้ว
ย้ำเข้าไปไกลๆแน่ค่ะเป็นหมูพายอยู่ลักหัวนะพวง
นี่พี่น้อง
แตกแล้วพวกมันน้ำโพกมันแตกแล้วพี่น้องเนื้อมันเดียกินขาออกเลยค่ะ
เดี๋ยวตั้งดูมันบังฝนกระตกคอยเนาะ
อืมฝนตกหยิบ
ออกแล้ว
มันกินก็ยากมันนะนะลูกมันนะ ไล่มันนะ
เฮ็ดกันได้จ้ะ
ก็อย่ามันตีอืม
ว่าไป <laughs> กะแก้เล็บมันให้ยันตีนมันแข็งแล้วบัดนี้
พี่น้องเบิ่งถ่ายเวียงมาแกะ
ออกแล้วพี่น้องเอ้ยค่ะ
ดำดำมาลูก
เอ้ยเดี๋ยวเยี่ยงให้เบิ่ง
โอ้แรกทีแรกเลยงัวน้อยอ่ะ
อืม
เลียออกเบิ่งมันก็มีลูกแล้ว
บางมันคือสิว่ามาถึงแล้วเนาะนี่นี่นี่พี่น้องมันออกแล้วลูกงัวออกแล้ว
เบิ่งเบิ่ง
เด้เด้เด้
ตัวแม่คือตัวทึก
จักตัวผู้ตัวแม่เด้อบ่จักเลยนี่เด้อนี่งัวออกลูกแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิเฝ้าเอาน้องมันบัดนี้บ่มันบ่มาถึงดอกนี่ลูกมันพี่น้องเด้เด้เด้มือตาขึ้นแล้ว
โอ้สีแดงเฮ้ยท้องก้านท้องแม่มัน
เออกำลังเห็นงัวออกลูกกับเธอนี่ได้พี่น้องเอ้ยหานเจ้าน้อยกระดูกแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้แก้เล็บมันเนี่ย
พูดเรื่องยังดู
สิเฝ้าเอาน้องมันบัดนี้พี่น้องเอ๋ยนี่มันออกลูกมันกินอันนั้นอยู่นี่
แล่ไหนท่านได้
เดี๋ยวเฝ้าเอาน้องมันก่อนพี่น้องเอ้ยฝนมันกินอันนั้นอยู่พอเออ มันเอาออกก่อนเขาบ่เคยเห็นงัวออกลูกจักเทื่อเป็นครั้งแรกบุญตาหลายเนี่ยยังเหลือหนองมันได้บ่เนี่ยเนาะ
เจ้าเคยเห็นดิ
แม่มันเรียกให้มันก็ลุกแล่นล่ะนี่
เออ
น้อยบ่พวก
แม่มัน เออ
เนี่ย
แม่มันเลียเอาอันนี้ออกอยู่เนาะ
อ่าเรียกเอาพลายห่อมันเด้
เออนี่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 
เดี๋ยวเจ้าอยากเห็นภาพเด็ดบ่
เออ งวดหน่อยอ้าวออกมาแล้วมันอันนี้แหละ
หน้าแว่คือแม่มันแถวเออ
นี่นี่งวดหน่อย เดี๋ยวรอเอาหนองมันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวรอเอาหนองมันเฝ้าเอาหนองมันนี่
จับลูกมันออกมาละแกเอาป่ะนี่
ไอ้ฮู้ทึกจะได้
พอกสิเฝ้าเอาหนองมันบัดนี่
ตื่นเต้นบ่นี่
เออบ่เคยเห็นงูออกลูกจักเทื่อนี่นะยังสิแกะเล็บลูกมันอยู่
บ้านเจ้าบ่ค่อยมีงัวบ่
บ่มีเห็นแบบนี้ดอก
ถ่ายลุงบอยเนาะแกเนาะ
อืม
สิได้กินน้องงัวอีกแล้วบ่
อืม
อะ
อย่าได้อะนะ
ไปไปแก้เล็บมันเลย
บ่เดี๋ยวได้มันสิลุกแล้วออกมาก็อยากกินยาโดนได้เนาะคนมันคือหลายแท้เนาะ
งัวน้อยอะโตเทิกแหล่บัด
สงสัยอยู่นะเอ๋
นอกโค้งแท้
งัวเถอะ
มาเซิร์ฟนะ
ได้งัวเถอะหน่าแว่มันสิบอนคือบางหน้าเวอร์ตัวนั้นวะ
เดี๋ยวจะให้ลุงบอย
แกเล็บมัน เตรียมแลนได้
พอแล้วงัวก็มาชนลุงบอย
ไม่ใช่ว่าเขาไกลไรฮะ
ได้ได้เนี่ยเอ้ย
แกเล็บมัน
เดี๋ยวเขาใกล้ได้ชูเฮานะโดนมาเล่นเราได้
ไม่เจ๋แล้วเด้
งัวตอนนี้เป็นงัวลุงบอยผู้เดียวจ้องแต่ลุงบอยที่เรือโดนมันเล่นเบิด
เออ
คันเล่นลุงบอยบาทนึงเลยมันคือรถหุ่นไดคือรถตู้
แข็งนะสิ
น้อย เดี๋ยวเขาลุก
ลุงบอยแกะเล็บมัน
ไปท่ายได้ไหมเพียง
ถ่ายที่สั่ง
แข่งงัวน้อยนะ
แต่ถ่ายเลย
เจ้าก็เข้าไปในแม่น้ำลาวนะ
ย่างก็ไปตีน้ำเหล่าหัน
จอกเข้ามามันแล่น
อย่าอย่าอย่า
อ๋อ โอเคอันนี้แหละกระลอนกันแค่นี้แหละ
นี่
มาได้ไหมเฮ้ยมามา
เอามาล้าง
มา
นี่จะพักอันนี้แล้ว
เอาไปจี้
จี้กันล้างก่อนนี่นี่นี่ มันล้างน้ำ
ไปหน่อยเฮ้ยนะ
เล็บมันพี่น้องใส่ เออนี่เล็บงูน้อย
กินเป็นปะนี่
จี้แห้งแซบ ทาเกลือแล้วก็จี้แบบ
คือตัวคือพวกเขาเอาเขาวันเละ
ห่วย
อย่าเข้าเล่นโหลใส่
เข้าบัดเละ
เละวะเลยเอา
คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยงัวเบิ่งงัวออกลูกหั้นนะงัวมันกำลังออกลูกพี่น้องเอ้ยก็เห็นแต่เดี๋ยวสิเฝ้าเอาน้องมันตอนต่อหั้นนะเดี๋ยวรอเอาน้องมันก่อนกะคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่สบายดี